สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สวัสดีค่ะ
Wènwěr วันนี้นะคะเราจะมี react เพลงของพวก
P1 Harmony
P1Harmony รีบพูดทำไมเหมือนโดน
เร่งอะไรเร่งจังหวะทำไม
เหมือนจะโดนคนแย่งพูดแต่ไม่มี โอเควันนี้จะ react เพลง Do_It_Like_This
เออ
ซึ่งเราเคย react เพลงของวง P1Harmony แล้ว
น่าจะประมาณ2 ครั้งแล้ว
ใช่แต่ก็นานอยู่
แต่ไม่รู้ชื่อมัน
ก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับทุกคนที่บอกมา
ต้องบอกว่าเน้นเหมือนเดิมว่าเราเสพเพลงว่าแบบเพลงเขาจะเป็นยังไงจำได้ว่าวงน้องเนี่ยคือแบบก็ทำให้เราว้าวอยู่ก็เลยแบบพอเห็นว่าแบบน้องปล่อยเพลงใหม่แล้วก็เลยแบบหยิบมา
ใช่ ใช่ใช่
react กัน
ใช่ก็คือเพลงของวงเนี้ยก็คือสไตล์ฉันแหละ
จำได้ว่าเพลงแรกคือดีเดบิวต์ดีเพลงที่ 2ก็คือแบบมีจังหวะที่แบบเออ
ใช่ เพลงดีมาก มันเท่อะจำได้ว่ามันเท่ถูกปะวะถูกแหละ
เลิศเพราะฉะนั้น เพลงนี้ ต้องมาดูกันจ้าไป แต่นี้จะเป็นเพลงช้าหรือเปล่าหรือเป็นเพลงสนุกสนุก
นี่อาจจะช้าก็ได้นะ เพราะว่าแบบเพลงสนุกมาเยอะแล้วอะไรเงี้ย
Do_It_Like_This
Yo.
ไม่ช้าแล้วล่ะ
น้องผมฟ้า
Do it, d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 o it like this. Do it, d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 o it like this.
แกเขาหล่อ หล่อจริง
단단히 맘 먹고 시작.
ขอบคุณสำหรับ sub ค่ะ
돌격할 거야. Are you ready? 우린 남들과는 달라 달라. 날 컨트롤하지 마. Can you hear me? Yeah, 날 따라해봐요. Do like this. 네 웃어.
อ๋อ
난 뭔가 같은 너 peace. 너왜 비웃어? 내가 웃기니 웃어. But 난 죽기 전에 반드시 한번 맞춰 바꿔 세상. To the top, what you got, bring it on.
แก
절대 꺼지지 않을 테니까.
หล่อวะชื่ออะไร ลูก
Light it up, let it burn like the sun. 빛이 어둠을 이기게.
อืม
Sing it all. 지구 끝까지 퍼져.
เฮ้ยเท่นะคนเนี้ย
작은 울림의 시작.
หล่อทุกคนเลยวะทำไงดี
네가 원하는 대로 start. Come on, wake up, 나를 따라 do it like this.
โอ้
อ๋อ
ฉันชอบ
주저앉지 말고 그냥 do it like this.
คือพี่วันเขานี่เป็นแนวเธอจริงๆอ่ะ
Like this.
แก
เออ
หล่อ
Like this. 멈춰있지 말고 do it like this.
เอาจริงๆนะฉันชอบผู้ชายที่ผมสีโดดเด่นมาก่อนอันดับแรกแล้วฉันก็จะไปเรื่อย
ส่วนใหญ่ก็ฟ้าฟ้าเขียวๆอยู่ในเนี้ย
ๆเออไม่รู้เหมือนกันทำไม
เฮ้ย
ดูดีอ่ะ
เขาหน้าหวานมากเลย
อืมแล้วน้องอาจจะไว้ผมยาวด้วยอะไร
อาจจะด้วยผมยาวด้วยแต่แบบมันยิ่งทำแบบให้หวานขึ้นไปอีกอะ
อืม
Coming in like a big wave. 눈앞에 문을 열어 몸을 즐겨. Are you ready?
ชอบสีผมน้อง
แสงใหม่มาก
เออสวยเท่
너의 힘을 보여.
โอ้ เออ
To the top, what you got, bring it on. 절대 꺼지지 않을 테니까. Light it up, let it burn like the sun. 빛이 세상을 바꾸게. Singing oh, 지구 끝까지 퍼져.
เออ
작은 울림의 시작.
네가 원하는 대로 start. Come on, wake up, 나를 따라 do it like this. 주저앉지 말고 그냥 do it like this.
จ้า
너의 꿈을 외쳐 함께 do it like this.
ทำนองคือแบบ
แต่มันดี
ติดหูมาก
Gotta do it like this. Put 'em up like this. 멈춰있지 말고 힘껏 do it like this.
feel เหมือนดูกามิสมัยก่อนปะที่แบบมีแรปๆหน่อยอะ
Gotta do it like this. 내 성이라 떠드는 건 무시해. Oh, 바꿔 바꿔 같이 바꿔가.
เหมือนโดนแกล้งอะก็คือในทีวีเพลงเขาดูมีอะไรอีกแล้วอะอุ้ยสีน่ารักจังชุดอะ
โอ้
우린 빛나는 존재 아무도 막지 못해. Hold your hands up together now.
โห
Come on, wake up, 나를 따라 do it like this. 혼자 울지 말고 크게 do it like this. 원래 숨어 있지 말고 do it like this.
ท่าเต้น น่ารัก
Like this. Gotta do it like this. Put 'em up like this. 포기하지 말고 다시 do it like this. 도망치려 하지 말고 do it like this. Like this. Gotta do it like this. Like this. Do it, do it, do it, do it like this.
เท่ว่ะ
Gotta do it like this. Gotta do it like this. Gotta do it like this. Gotta do it like this.
สีประจำวงเขาคือสีม่วงหรือเปล่า
อันนี้ไม่รู้
แต่น่ารักว่าเราชอบสีม่วงกันอยู่แล้วเราชอบสีม่วงเราก็เลยอยากรู้ว่าสีประจำวงเขาคือสีอะไรเปล่าหรอกคอนเซปต์อาจจะ <coughs> มีสีม่วง
มันอาจจะเป็นนัยยะที่อยู่ใน MV ก็ได้ซึ่ง
เออ
ไม่สนใจเพราะว่ากูชื่นชมความหล่ออยู่อะ
บางทีกูก็ลืมไปแล้วคืนอาจารย์ไปแล้วถ้าอาจารย์ดูคลิปนี้ต้องขอโทษด้วยค่ะ <laughs> ลืมไปหมดแล้ว
แต่โดยรวมดี
ดีก็เขาเคยแนะนำชื่อน้องให้เราปะ
จำไม่ได้เหมือนกันว่าแต่อาจจะเคยแนะนำตอนเพลงเดบิวต์ป่ะคลิปเดบิวต์
แต่ว่า อาจจะ ให้แนะนำมาใหม่ <laughs> เลิกลักวะเลิกลัก
เพลงนั้นกับเพลงนี้ทุกคน
มันต่างกันนะ
มันต่างกัน
เพราะว่าน้องก็มีตัดผมบ้างทำสีบ้าง
เปลี่ยนนู่นนี่นั่นบางอย่าง
ใช่
คนที่เรากรีดในวันนั้นกับคนที่กรีดในวันนี้อาจจะเป็นคนละคน
อาจจะคือคนละคนกัน <laughs> ซึ่งส่วนใหญ่ก็
อืมใช่
ใช่ เอาเป็นว่าใครที่ยังไม่เคยฟังไปฟังนะคะเพราะว่าเพลงแบบเฮ้ยมันเท่มาก
จริงเท่ผู้ชายก็หล่อน้องๆหล่อมาก
ใช่ MV ก็ตี <laughs> ทำไมเราอวยอีกแล้วเพราะอะไรก็เพราะว่าดีไง
ถ้าว่ามันดีไม่รู้จะอธิบายอะไรก็คือฟังแล้วก็คือดีก็คือบอกว่าดี
เออ ใช่ถ้าเสียความอวยก็คือมาดูช่องนี้แหละ <laughs> ก็มันดีอ่ะดีก็บอกว่าดีเดี๋ยว
ต้องลองไปฟังเองให้ทุกคนลอ่งไปฟังนะคะวันนี้เราสองคนจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด
ใช
Subscribe กดติดตาม Facebook Twitter ของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย